ลดวันกักตัวเหลือเจ็ดวันแล้วเปรียบเทียบกักตัว AQ กับไม่กักตัว Sandbox อันไหนจะดีกว่ากัน คือย้ำว่าอันนี้คือเป็นการประมาณนะครับซึ่งไม่รวมราคาตั๋วเครื่องบินนะแล้วก็มันเป็นจากความคิดเห็นส่วนตัวของอ๊อฟเองนะครับอาจจะผิดก็ได้แล้วก็แต่ละคนก็มีสถานะไม่เหมือนกันฉะนั้นก็ต้องเลือกดูตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการเน้นเรื่องราคานะไม่ได้เน้นว่าเออจะกักไม่กักหรืออะไรเงี้ยต้องอธิบายก่อนว่า AQ กับ ภูเก็ต Sandbox เนี่ยต่างกันยังไงสำหรับบางคนอาจจะยังไม่รู้ AQ ก็มาจาก Alternative Quarantine นะครับอย่างน้อยก็ในเดือนตุลาคมเนี้ยก็ยังคงมีอยู่ก็คือสำหรับคนที่มาลงกรุงเทพหรือว่าที่จะมาลงพัทยาก็คือลงเครื่องที่กรุงเทพแล้วก็จะมีรถมารับไปที่พัทยาอันนี้เป็นการกักตัวอยู่ในโรงแรมไม่สามารถออกข้างนอกได้คือตอนนี้เขาอารมณ์อร่วยให้ออกนอกห้องได้ใช้สระว่ายน้ำฟิตเนสภัตตาคารสั่งของจากภายนอกได้แต่ว่าไม่สามารถออกนอกโรงแรมได้ตลอดเจ็ดคืนสำหรับคนฉีดวัคซีนแล้วก็สำหรับไม่ฉีดวัคซีนก็คือสิบคืนถ้ามีเด็กมาด้วยเด็กยังไม่ได้ฉีดก็กักผู้ใหญ่คือผู้ปกครองก็กักสิบคืนเท่าเด็กอันนี้คือ AQ จะไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ก็คือจ่ายทีเดียวจบ ส่วนภูเก็ต Sandbox ก็เฉพาะคนฉีดวัคซีนแล้วเท่านั้นฉะนั้นก็จะมีแต่เจ็ดคืนอย่างเดียว แล้วก็เหมาะกับต่างชาติมากกว่าเพราะว่าของ AQ เนี่ยมันจะมีราคาคนไทยกับต่างชาติซึ่งต่างชาติจะแพงกว่าคนไทยแน่ๆแต่ว่าภูเก็ต Sandbox ก็ทั้งคนไทยและต่างชาติเท่าเทียมกันก็คือต้องซื้อประกันด้วยทั้งคนไทยและต่างชาติคนไทยซื้อแค่สามสิบวัน ส่วนต่างชาติซื้อตามตั๋วเครื่องบินอ่าแล้วก็ส่วนราคาเนี่ยมันจะหลากหลายเพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับโรงแรมที่เราจองว่าจองถูกหรือจองแพงถ้าโรงแรมถูกๆระดับแบบว่าเจ็ดคืนไม่เกิน ห้าพัน ก็ยังมีหรือเจ็ดคืน เจ็ดพัน กว่าบาทก็ยังมีคืนละพันกว่าอะไรเงี้ยก็ได้โรงแรมที่ดีมากๆแล้วคือจริงๆคืนละ ห้าหกร้อย ก็โรงแรมดีมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นที่มันถูกก็เพราะว่าค่าโรงแรมนั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะมีความยุ่งยากเรื่องเอกสารอ้อๆภูเก็ต Sandbox ก็คือไม่กักตัวก็หมายความว่าเราอยู่นอกห้องได้หลังจากที่ลงเครื่องวันแรกแล้วก็จะต้องตรวจครั้งแรกก่อนที่สนามบินแล้วก็ตรวจโควิดแล้วมานั่งรอในห้องถ้าเกิดไม่พบเชื้อก็ถึงจะออกข้างนอกได้ตลอดเจ็ดวันเราจะอยู่ได้ในภูเก็ตหรือสามารถซื้อทัวร์ได้ ซื้อทัวร์ไปเกาะอื่นๆได้ในเจ็ดวันนี้ครบเจ็ดวันก็คือไปอิสระทั่วไทยเหมือนกันทั้งคู่นะครับต้องครบเจ็ดคืนอ่าไม่ใช่เจ็ดวันเจ็ดคืนก็จะไปไหนก็ได้ทั่วไทยแล้ว ครับอันนี้คือสรุปคร่าวๆนะครับสรุปคร่าวๆก็มาที่ AQ ก่อนนะครับก็คือมาเปรียบเทียบกัน คือเอาเป็นว่างานนี้ภูเก็ต Sandbox จะมีแต้มต่อเยอะกว่าซะอีกนะครับก็คือถ้าเป็นต่างชาติน่ะ Sandbox คุ้มกว่าอยู่แล้วแน่ๆแต่ว่าถ้าเป็นคนไทยก็นะต้องเลือกว่าสะดวกอันไหนมากกว่ากันละกัน แล้วก็ถ้าใครไม่ชอบกักตัวก็นั่นแหละ Sandbox อย่างเดียวอีกเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสยังไงก็ได้เนี่ยแหละจะต้องมาเลือกเอาอย่างของออฟกจีเนี่ยยังยังไม่ได้จะกลับนะตอนนี้อยู่ต่างประเทศยังไม่ได้จะกลับแต่ว่าถ้าตอนจะกลับยังมีพวกนี้อยู่เนี่ยก็คงจะเอา AQ นี่แหละ เพราะเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องกักตัว ยกเว้นแต่ว่า Sandbox มันยิ่งคุ้มกว่ากันมากอะไรเงี้ยอาจจะเปลี่ยนใจ ครับมาที่ AQ ก่อนนะครับ AQ ก็คือปัจจุบันราคาลดลงแล้วอยู่ที่โดยเฉลี่ยประมาณต่อเจ็ดคืนนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อคน อันนี้คือราคาคนไทย ส่วนราคาต่างชาติก็มันแล้วแต่โรงแรมอ่ะ บางโรงแรมก็ราคาเท่ากันกับคนไทย บางโรงแรมก็ต่างชาติแพงกว่าอะไรอย่างเงี้ย มีราคาพิเศษสำหรับคนไทยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ AQ เนี่ยคนไทยไม่ต้องซื้อประกัน ส่วนต่างชาติจะต้องซื้อประกันนะครับ ตามระยะเวลาที่มา อันนี้คือตัวอย่างว่าถ้ามาสัก สามสิบ วันราคาประกันที่ถูกที่สุด ซึ่งคุ้มครองแต่โควิดอย่างเดียวนะ <laughs> ไม่ได้คุ้มครองอย่างอื่นเลยนะ ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาท อ๋อ แต่ต้องแล้วแต่ประเทศด้วยนะ อันนี้คือราคากลางๆแล้วกัน คือต่างชาติต้องซื้อประกันเพิ่มอีก ฉะนั้นต่างชาติจะยิ่งแพง Sandbox ต่างชาติก็ซื้อประกันเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าต่างชาติแพงกว่าในกรณี AQ แน่ๆ แล้วก็ถ้าเรามา AQ ซึ่งซึ่งมันก็ต่างกันเรื่อง location อีกเหมือนกันแหละใช่ไหม AQ ตอนนี้ยังอยู่ที่กรุงเทพพัทยา ส่วนจะไม่กักตัว Sandbox ก็ต้องไปภูเก็ต ถ้า AQ ข้อจำกัดอีก ถ้าเกิดว่ามาเป็นครอบครัวแล้วเด็กยังไม่ฉีดวัคซีน ถึงแม้ผู้ปกครองจะฉีดแล้วก็ต้องกักสิบวันเท่ากัน ผู้ปกครองต้องกักสิบวันเท่ากับเด็ก แต่ที่บอกไม่ยุ่งยากก็คือว่าราคาที่ว่านี้เนี่ยก็คือรวมหมดแล้ว รวมค่าอาหาร รวมค่าตรวจโควิดสองรอบ คือวันแรกแล้วก็ก่อนออกจากกักตัว แล้วก็ค่ารถไปรับที่สนามบิน คือเบ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็ราคานี้เหมาะกับคนที่ไม่ชอบความยุ่งยาก เพราะว่าจ่ายครั้งเดียว คือทำอะไรไม่ค่อยเป็นเลย แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคา แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องกักตัวด้วย ก็อันนี้แหละ แล้วก็คนที่อยากมาลงกรุงเทพอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าลงภูเก็ตก็ถ้าสายการบินในประเทศเขาเปิดแล้วมันถูกก็แล้วไป ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดยังเป็นแบบยังไม่เปิดหรือว่าเปิดแล้วแต่แพงอะไรอย่างเงี้ย ก็พอกักตัวเสร็จค่าเครื่องบินที่จะกลับบ้านยังไงก็เป็นปัจจัยนะครับ แล้วก็คนไทยจะถูกกว่าต่างชาติอย่างที่บอก เพราะว่าส่วนใหญ่จะมีราคาเฉพาะคนไทย อ่า แล้วทีนี้พอมาภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ต่อคน คือพวกนี้ไม่ได้รวมตั๋วเครื่องบินนะบอกไว้ก่อน ซึ่งถ้ารวมตั๋วเครื่องบินด้วย ซึ่งตั๋วเครื่องบินมาภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ย มักจะแพงกว่ามาลงกรุงเทพก็น่าจะบวกขึ้นไปอีกสัก สองสามพัน นะ แต่แต่ไม่แน่เหมือนกันอาจจะต้อง search ดูอะแต่ที่เคย search มันจะแพงกว่านิดนึง ฉะนั้นกลายเป็นว่าราคามันจะไปใกล้เคียงกัน อ่า ซึ่งราคานี้ก็คือคิดเป็นห้องพักประมาณ ห้าพัน ถึง แปดพัน คือเจ็ดคืนนะ เจ็ดคืน อย่างที่บอกครับ โรงแรมที่ประมาณ ห้าหกร้อย ต่อคืนอ่ะ มันมีเยอะ แล้วก็เป็นโรงแรมที่ดี มันก็เลยถูกเพราะค่าโรงแรม ถ้าโรงแรมแพงนี้ก็ Sandbox ก็คือแพงเลย แล้วก็ค่าตรวจโควิดสองครั้ง มันก็จะเหลือ ห้าพันสี่ร้อย แล้วก็ค่าประกันโควิด ซึ่งอันนี้ต้องซื้อทุกคน ก็ทั้งไทยและต่างชาติจะต้องซื้อ อย่างที่บอกคนไทยซื้อ สามสิบ วัน ส่วนคนต่างชาติซื้อตามจำนวนตั๋วเครื่องบินที่เขามา ประกันโควิดนี้จะต้องมีวงเงิน หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็ต้องระบุว่าคุ้มครองโควิด แล้วก็ค่ารถไปรับที่สนามบินเนี่ยต่างหาก ก็คือ แปดร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย เป็นแบบเหมาจ่าย ถ้ามาหลายคนราคาอาจจะไม่เพิ่ม อันนี้แล้วแต่โรงแรมอีก แล้วก็ค่าอาหารซึ่งไม่ได้รวมในนี้ หมายถึงว่าที่เราจองโรงแรมอะโรงแรมเขาก็ไม่ได้รวมอาหารอยู่แล้วใช่ไหม บางโรงแรมอาจจะมี breakfast ก็ได้ แต่ว่าอันนี้นี่คือ หนึ่งพันสี่ร้อย นี่คือรวมในข้างบนไปแล้วนะ ค่าอาหารนี่เป็นปัจจัยหนึ่งที่หลายๆคนไม่ได้ทันคิด เพราะว่ามันประเมินไม่ได้ไง ภูเก็ตก็ ค่าอาหารส่วนใหญ่จะแพงจากที่เคยไปเที่ยวมา ก็เราก็เลยตีให้วันละสองร้อยละกัน เจ็ดวันก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ แล้วราคานี้ไม่รวมค่าเดินทางภายในภูเก็ต ก็ถ้าเกิดใคร แบบไม่กักตัวไงจะออกไปเที่ยวหรือจะเดินทางอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ค่าเดินทางมันเท่าไหร่ใช่ไหม <laughs> ถ้านั่งรถสาธารณะเอาอาจจะถูกแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ซึ่งก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ราคามันอาจจะสูงขึ้น แล้วภูเก็ต Sandbox เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ไม่อยากถูกกักตัว แล้วก็ถ้ามาเป็นครอบครัวนะ อันนี้จะดีกว่าเต็มประตูเลย เพราะว่ามาเป็นครอบครัวมันก็จะประหยัดกว่าในส่วนของค่าห้อง เพราะว่าค่าห้องเนี่ยเขาก็มักจะคิดเป็นสองคนอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าใครมาคู่ก็ค่าห้องราคาเนี้ย ห้าพัน ถึง แปดพัน เนี่ยมักจะเป็นราคาสองคนอยู่แล้ว ฉะนั้นมันก็จะถูกลงไปกว่าเดิมอีก ฉะนั้นถ้ามาหลายคนจะยิ่งดี ถ้ามากับเด็กก็จะอยู่เจ็ดวันเท่ากัน ไม่เหมือน AQ อันนั้นก็ผู้ใหญ่ก็ต้องกักสิบวันเท่าเด็ก หมายถึงว่าเด็กส่วนใหญ่ยังไม่ฉีดวัคซีนไงใช่ไหม เขาก็เลยให้กักสิบ เขามีข้อยกเว้นถ้าเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ไม่ต้องฉีดวัคซีนแค่ตรวจโควิดอย่างเดียว เขามีข้อยกเว้น ฉะนั้นถ้ามากับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด เด็กแค่ตรวจโควิด แล้วก็กักเจ็ดวันเท่ากัน เหมือนกับว่าไปออกกฎเรื่อง AQ ให้เด็กไม่ฉีดวัคซีนกักสิบวันนี้เหมือนจะพยายามเอื้อ Sandbox ยังไงก็ไม่รู้นะ แล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยตรงนี้ดีกว่าเต็มประตูอยู่แล้วอย่างที่บอก เพราะว่าค่าใช้จ่ายโดยรวมถูกกว่า แล้วก็เขาก็ส่วนใหญ่ไม่ไม่ชอบกักตัวอยู่แล้วด้วย เอาเป็นว่าแนะนำอีกรอบนะครับ อย่างน้อยเดือนตุลานี้ AQ ยังมีอยู่ เดือนพฤศจิกาค่อยมาว่ากัน ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสอะไรเลย แล้วก็ต้องการความสะดวกกว่านิดนึงนะครับ ไม่ซีเรียสเรื่องงบประมาณมากนัก เพราะจริงเอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ก็ AQ ไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเที่ยวไม่อยากกักตัว แล้วก็พยายามให้ค่าใช้จ่ายมันถูกที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่แต่วงเล็บไม่รู้เหมือนกันนะ ขาออกนี่ค่าเดินทางขาออกนี่มันจะแพงกว่าหรือเปล่านะ แล้วก็ค่าเครื่องบินขามาซึ่งอาจจะเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นภูเก็ต Sandbox ก็อย่างที่บอกมันขึ้นอยู่กับสถานะของแต่ละคนใช่ไหม ถ้ามาเป็นครอบครัวเอ่ย ชาวต่างชาติเอ่ย ภูเก็ต Sandbox ดีกว่าเห็นเห็นแน่ๆ ครับ ตรงนี้ก็อยากให้เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นนะครับ ว่าตกลงแล้วสำหรับเราเนี่ย ในเมื่อค่าใช้จ่ายโดยรวมแล้วอ่ะภูเก็ต Sandbox อาจจะถูกกว่านิดนึง แต่ต้องบอกก่อนขึ้นอยู่กับสถานะของแต่ละคนนะ ในเมื่อลดวันกักตัวเหลือเจ็ดคืนแล้วเนี่ย เราคิดว่าสำหรับเราแล้วอันไหนโอเคกว่ากันระหว่าง AQ ซึ่งกักตัวอยู่ในโรงแรมที่กรุงเทพและพัทยา หรือภูเก็ต Sandbox ซึ่งไม่กักตัวแต่ต้องอยู่ในพื้นที่เจ็ดคืนนะครับ ลองแสดงความคิดเห็นกันดู